จากหนังสือ Voyager I The Sleeping Abductees Voyager หนึ่ง ผู้ถูกลักพาตัวที่หลับไหล คู่มือที่ครอบคลุมที่สุดเกี่ยวกับความจริงที่ซ่อนอยู่ของปรากฏการณ์ ยู เอฟ โอ การเยี่ยมเยือนของ อี ที และวาระของผู้มาเยือน กลไกและวัตถุประสงค์ในการติดต่อผู้มาเยือนทับการลักพาตัว และการช่วยเหลือผู้ถูกลักพาตัว สำรวจความเป็นจริงของการเยี่ยมชม อี ที ร่วมสมัย การติดต่อกับรัฐบาลอย่างเป็นความลับกับ อี ที ผู้บุกรุก วาระการครอบครองเซโทฟการผสมพันธุ์ระหว่างมนุษย์กับ อี ที และการตั้งครรภ์ลูกผสม การมีส่วนร่วมทางประวัติศาสตร์ของ อี ที กับมนุษยชาติและวิวัฒนาการของจิตสำนึกของมนุษย์ และการปกป้องมนุษย์จากผู้บุกรุกในปัจจุบัน การจัดการ ขอแนะนำ Keylontic Morphogenetic Science และ Cellular Alphabet รหัสยีน Silicate Matrix Soul Matrix โมเดลการระบุตัวตนระดับปฐมภูมิ หก ระดับของจิตสำนึกของมนุษย์หลายมิติ และแบบฝึกหัด Keylontic สำหรับการเรียกคืนความทรงจำและการปรับสมดุลสนามพลังชีวภาพ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ฉันไม่รู้ว่ามีเรื่องดราม่า อี ที เกิดขึ้นมากมาย โลก ฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับวาระของรัฐบาลลับ อี ที และฉัน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชุมชน ยู เอฟ โอ ร่วมสมัยของเราเลย ฉัน ตกลงที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะในนามของ จี เอ เพราะพวกเขาได้ระบุไว้แล้ว ข้อความของพวกเขามีความสำคัญมากต่อความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษย์อย่างต่อเนื่อง ประชากร ฉันไม่รู้ว่าข้อความของพวกเขาเกี่ยวข้องกับอะไรจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เมื่อฉันเริ่มแปลข้อความนี้ ข้อความของ จี เอ คือ ส่งผ่าน Keylontic Communication ซึ่งได้รับการแปลแล้ว คำต่อคำจากการส่งสัญญาณระยะไกล การสื่อสารแบบ Keylontic คือ ไม่ใช่การส่งสัญญาณ แต่เป็นการถ่ายโอนข้อมูลที่เข้ารหัสทางอิเล็กทรอนิกส์จากระยะไกล Channeling เกี่ยวข้องกับการรวมจิตสำนึกส่วนบุคคลเข้ากับสิ่งอื่น ส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ส่วนบุคคล อัตลักษณ์พลังงานของสิ่งมีชีวิตจากผู้อื่น เวลา สถานที่ หรือมิติ หรือการดูดกลืนทางไฟฟ้าโดยตรง ข้อมูลที่เข้ารหัสจากเมทริกซ์หน่วยความจำสากลแบบคริสตัลไลน์ใน Keylontic Communication ความมีสติส่วนบุคคลยังคงอยู่ภายใน การมุ่งเน้นอย่างมีสติตามปกติในฐานะผู้สื่อสารจากที่อื่น จงใจส่งข้อมูลที่เข้ารหัสทางอิเล็กทรอนิกส์ไปยังผู้รับผ่านทาง การใช้ความถี่ระยะไกล จี เอ ได้จัดข้อความไว้ในรูปแบบหนังสือนั่นเอง แล้วเสร็จระหว่างปลายปี หนึ่งสองทับหนึ่งเก้าเก้าหก ถึงปลายปี สองทับหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้าทับหนึ่งศูนย์ทับสองห้าสี่ศูนย์ จี เอ เตรียมการลักพาตัวโดยความยินยอมทางกายภาพโดยที่ใหม่ ให้ข้อมูลโครงการ Breach Zone วันที่ ยี่สิบหกทับหกทับสองห้าสี่ สี่หนึ่ง เนื่องจากเหตุการณ์ที่อธิบายไว้ใน Volume ไอ ไอ จี เอ จึงเพิ่มเกือบ ข้อมูลใหม่ สองร้อย หน้าไปยังข้อความต้นฉบับ สอง อันแรก เล่มของซีรีส์ Forgers The Sleeping Abductees และ Secrets of Truth เป็นการรวบรวม หนึ่งสองทับหนึ่งเก้าเก้าหก และ หกทับหนึ่งเก้าเก้าแปด จี เอ Kilonti การส่งสัญญาณเป็นข้อความ จี เอ อย่างเป็นทางการฉบับแรกที่ส่งถึงประชาชน ของโลกร่วมสมัยเป็นข้อความของพวกเขาที่นำเสนอในรูปแบบของพวกเขา ใช้คำพูดของพวกเขา ฉันไม่อ้างสิทธิ์ในการประพันธ์หนังสือเล่มนี้ในขณะที่ฉันทำหน้าที่ ในฐานะผู้แปลข้อมูลที่มาจาก จี เอ เท่านั้น การแปลข้อมูลนี้เป็นการเดินทางเพื่อการศึกษาสำหรับฉัน และฉันรู้สึกทึ่งกับความกว้างของข้อมูลที่ จี เอ บ่อยครั้ง จัดเตรียมให้ ในเล่มที่ สี่ ของชุดนี้ Forgers If Visitors ผ่านทางพอทันแห่งกาลเวลา ฉันจะอธิบายสิ่งที่ฉันเป็นด้วยคำพูดของฉันเอง ได้เรียนรู้และประสบการณ์ผ่านการติดต่อกับ จี เอ แต่ของ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือข้อความของ จี เอ และด้วยเหตุนี้หนังสือของพวกเขาจึงต้องมี มาก่อนอย่างเหมาะสม เรื่องราววิวัฒนาการของมนุษย์ยังไม่สมบูรณ์ โดยไม่รวมความเป็นจริงหลายมิติและข้อเท็จจริงของ อี ที การมีส่วนร่วมของผู้เยี่ยมชมในมิติอื่น ปอดและระหว่างเวลา ไอ ที โลก ทั้งพลวัตของการมาเยือนดังกล่าวหรือกลไกของวิวัฒนาการของมนุษย์จะเข้าใจกันจนหลายมิติ กรอบการทำงานที่ความเป็นจริงที่ปรากฏทั้งหมดเกิดขึ้น ได้รับการยอมรับตอนเป็นเด็ก ฉันไม่ได้เลือกที่จะชื่อเรื่อง อี ที แต่เชื่ออย่างนั้น ทำให้ฉันรู้จักการปรากฏตัวของพวกเขาโดยไม่ได้รับคำสั่งจากฉันและ ความเป็นจริงของการดำรงอยู่ของพวกเขานั้นไม่อาจปฏิเสธได้ ฉันเชื่อมั่นว่า การปรากฏตัวของผู้เยี่ยมชม อี ที และ ไอ ที ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องแต่ค่อนข้างมาก เรื่องราวของมนุษย์ที่ซ่อนอยู่ตั้งแต่แรกเริ่มบนโลก กลุ่มต่างๆ เช่น จี เอ ตระหนักถึงข้อเท็จจริงนี้มาโดยตลอดและพวกเขาก็เป็นเช่นนั้น ค่อนข้างคุ้นเคยกับการอวกาศระหว่างมิติที่แตกต่างกันมากมายมหาศาล สถานที่ที่ผู้เยี่ยมชมอาจมา เมื่อฉันถาม จี เอ เกี่ยวกับตำแหน่งของพวกเขาในอวกาศเวลาพวกเขา อธิบายว่าองค์กรของพวกเขาครอบคลุมดาวเคราะห์ อวกาศ ฟิลเวลาและมิติ สมาชิกภายใน จี เอ ถึงจาก กาแล็กซีที่มีพื้นฐานสสารและจักรวาลในมิติที่ต่ำกว่าไปจนถึง สนามความเป็นจริงของจักรวาลที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ของจิตสำนึกอันบริสุทธิ์ที่มีอยู่ เหนือแกนเมตากาแลติกปราศจากโครงสร้างมิติ อย่างไรก็ตาม พวกเขายังระบุด้วยว่าสมาชิก จี เอ เกี่ยวข้องโดยตรง กับฉันมีฐานปฏิบัติการทางกายภาพหลักภายในพื้นที่ ตำแหน่งเวลาที่แสดงถึงเวลาในอนาคตจากโลกร่วมสมัยของเรา ทัศนคติ ผู้ติดต่อ จี เอ ของฉันจำนวนมากอยู่ในขอบเขตความเป็นจริงของ จิตสำนึกอันบริสุทธิ์ ย่อมเจริญพ้นขอบเขตแห่งกาลเวลา และรูปแบบตามเรื่อง แต่บรรดาผู้ที่ปรากฏในชีววิทยาของมนุษย์ และ อี ที บางส่วนมีพื้นฐานอยู่บนดาวเคราะห์ที่เรียกว่าทาราใน ปีคริสตศักราช หกพันห้าร้อยยี่สิบ ภายในความก้าวหน้าเชิงเส้นของเรา จากตำแหน่งของตน บนเทอร์สมาชิกจะติดต่อกับพยุหเสนา จี เอ ตลอด จักรวาล ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของผู้ติดต่อทอน จี เอ ของฉันเทอร์เป็นที่รู้จัก เหมือนโลก แม้ว่า จี เอ จะมีสมาชิกจำนวนมากที่มีลักษณะ อี ที อย่างแท้จริง ไม่เกี่ยวข้องกับเอิร์ธผู้ติดต่อ จี เอ ของฉันจำนวนมากค่อนข้างอยู่ในภาคพื้นดิน ต้นกำเนิด พวกเขาเป็นนักเดินทางข้ามเวลาจากโลกอนาคตที่เรา วันหนึ่งอาจพัฒนาจนกลายเป็น ทั้งสองกลุ่มที่ดูแลทารัน สมาชิก จี เอ ได้แก่ Priest of the และ Priest of Mu โบราณ มนุษย์อมตะแห่งเผ่าพันธุ์ผู้อาวุโสที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาโดยตลอด กับการวิวัฒนาการของสายพันธุ์ของเรา ฐานะปุโรหิตเหล่านี้ไม่มีเพศ สมาชิกที่เป็นเพศหญิง ชาย และกระเทยจะให้บริการและเท่าเทียมกัน อำนวยความสะดวกในการสอนกฎแห่งเดียวในการติดต่อกับ จี เอ ของฉันนั้น ปรากฏค่อนข้างชัดเจนว่าจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ไพศาลมาก มีความหลากหลายมากกว่าที่เราจินตนาการได้ โบราณของเรามากมาย บรรพบุรุษทางโลกค่อนข้างตระหนักถึงความจริงข้อนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความรู้และการศึกษาที่ฉันได้รับ ผ่านความสัมพันธ์ของฉันกับ Guardian Alliance ฉันรู้สึกสบายใจด้วย ความคิดที่ว่าสมาชิกของ จี เอ Elder Race และกาแล็กซีของเรา และเพื่อนบ้านในจักรวาล ใส่ใจมนุษยชาติมากพอที่จะแจ้งให้เราทราบ เงื่อนไขที่จะส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของวิวัฒนาการของเรา สิ่งที่เรา การเลือกดำเนินการกับข้อมูลนี้ขึ้นอยู่กับเราทั้งส่วนตัวและ ร่วมกัน ข้อความของ The Guardian ดังที่มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้คือ ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเรื่องราว แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น หนังสือเล่มนี้ให้ การตั้งค่าพื้นหลังซึ่งเป็นเรื่องราวของมนุษย์ที่ดำเนินต่อไป วิวัฒนาการเผยออกมา โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆ บนโลกนั้น เกิดขึ้นตามที่ จี เอ ระบุไว้ จี เอ และผู้เยี่ยมชมอื่นๆ ที่สนับสนุนมนุษย์ กลุ่มต่างๆ อยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้เราเข้าใจและดำเนินการได้สำเร็จ ความท้าทายที่โลกของเราจะเผชิญในอีก สิบแปด ปีข้างหน้า และพวกเขาหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น นำเราไปสู่การตระหนักถึงมรดกหลายมิติของเราอย่างอ่อนโยน พวกเขา วันนี้ก็มาสอนให้เราป้องกันตัวเองจาก Gene Through the Visitor ด้วย เชื้อชาติที่ไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของเรา มักกล่าวกันว่าการตระหนักรู้เป็นเรื่องส่วนตัวเสมอ วันหนึ่งของเรา เชื้อชาติจะร่วมกันตระหนักถึงความจริงของคนรวยหลายมิติของเรา มรดกจนกว่าจะถึงเวลานั้นการตระหนักรู้ตามความเป็นจริงนี้ย่อมถูกต้องและ ความรับผิดชอบของแต่ละบุคคล ฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่จะแนะนำข้อความของผู้พิทักษ์ พันธมิตร แอนนา เฮยซอ หนึ่ง มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้เผยแพร่ในชื่อแอชลนาจินวิหารตะซูไรแห่งเมลชาซิติคลัสเตอร์ ซาราโซตา ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และยุโรป บริษัทที่ไม่แสวงหากำไร มิตรของวัดจสูไรไม่ใช่กลุ่มนิกาย มีความเท่าเทียม องค์กรบริการจิตวิญญาณและโบสถ์วัดที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อ หลักการของกระบวนทัศน์ทางจิตวิญญาณและวิทยาศาสตร์ที่เป็นหนึ่งเดียว วัดจสูไร คำสอนทางจิตวิญญาณมีพื้นฐานอยู่บน กฎแห่งหนึ่ง ซึ่ง ตระหนักถึงคุณค่า ความเชื่อมโยง และการพึ่งพาซึ่งกันและกัน องค์ประกอบของความเป็นจริงและพระเจ้าหรือพระวิญญาณผู้ทรงพระชนม์อยู่ในทุกสิ่ง สิ่งของ คำสอนทางวิทยาศาสตร์ของวิหารตาสูไรมีพื้นฐานมาจากขั้นสูง ฟิสิกส์สนามรวมสากล แสงเสียงคลื่นสเกลาโบราณและ กลศาสตร์เมอร์โคบและวิทยาศาสตร์เรื่องแม่แบบผ่านคำสอน ของศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคริสตทอดภายในและความลับ ลำดับเลื่อนลอย Asrai Temples มิมอบความล้ำสมัย โปรแกรมการพัฒนาจิตวิญญาณและการรักษาแบบองค์รวมผ่าน การบูรณาการด้านร่างกายและจิตวิญญาณของมนุษย์มากขึ้น สามารถรับเงื่อนไขได้ วัดจสูไรอุทิศตนเพื่อการจัดเตรียม ข้อมูลที่ทันสมัยการสอน การบริการ และการเผยแพร่สู่ชุมชน โปรแกรมสำหรับการค้นพบทางจิตวิญญาณ การขยายจิตสำนึก ชีวิต การเสริมพลัง การรักษาแบบองค์รวม การเพิ่มคุณค่าส่วนบุคคล สันติภาพโลก และความพยายามในการดูแลดาวเคราะห์ เรานำเสนอเชิงรุกและเชิงยืนยัน มุมมองการดำเนินการ มุมมองการรักษาส่วนบุคคลและระดับโลกมุ่งเน้นไปที่การขยายตัว ของจิตสำนึกและการตรัสรู้ที่ได้รับการศึกษาซึ่งเป็นอุดมคติ ให้เกิดความเคารพ ความเคารพ ความรัก และความร่วมมือร่วมใจกัน ภายในประชาคมโลกมิวัดแอสไรให้บริการ ประชาคมระหว่างประเทศผ่าน Educational Workshop Tools และกิจกรรมในท้องถิ่น บริการสวดมนต์นั่งสมาธิและทรัพยากรทางการศึกษา สิ่งพิมพ์ ปัจจุบันจาสไรเทมเพิลมิกในเมืองซาราโซตา รัฐฟลอริดา ให้บริการอยู่ พิธีบัพติศมา การสมรส การต่ออายุคำปฏิญาณ พิธีฝังศพ และการอุปสมบทมิ พิธีในกฎแห่งหนึ่งประเพณีทางวิญญาณของเมนคีเซเดก กรรมการบริหาร สาธุคุณไมเคิล และอาชายา ดีน เกี่ยวกับผู้เขียน อาชานาดีนนิคอดมิเดิมชื่อแอนนา เฮสเป็นเจ้าภาพของ Life Empowerment Workshop ซีรีส์ ผู้ก่อตั้ง สถาบันการรักษาคาฟอรอและวัดแอสไตรของ เมลชาซิคลัสเตอร์ ซาราโซตา ฟลอริดา อาชายาเป็นผู้เขียนหนังสือนักเดินทาง หนังสือชุดคาฟอรอและ Emerald Awakening คาฟอรบาว Spiritual Healing System แถมโครงสร้างที่จับต้องได้ของจิตวิญญาณ โปรแกรมเร่งรัดวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ ที เอ็ม และ เอ็ม ที และ วิดีโอชุดการเสริมพลังชีวิต อาญานะมีประสบการณ์มีสติ การกำเนิดเป็นเด็กสีครามพร้อมเปิดหน่วยความจำ Fetal Integration วิญญาณเข้าสู่ร่างของทารกในครรภ์และการกลับชาติมาเกิดตั้งแต่เกิด เธอได้พบกับการสัมผัสทางร่างกายและการฝึกปฏิบัติพิธีกรรมร่วมกับคำสั่งมรกตเมลชาซิติคลัสเตอร์เอมนักบวชแห่งอู เอม Priest of the เป็นสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ในยุคก่อนสมัยโบราณ อรพิมออฟงทูเรเนียมสยามทูนุสมอินเดโกเด็กคราม มนุษย์เทวดา เรียกอย่างเป็นทางการในสมัยโบราณว่า เออียอยานี ออกเสียงว่าจอ ยวนอีซึ่งเชื้อสายของมนุษย์ได้รับการเพาะไว้แต่แรก ห้าร้อยหกสิบ ล้านปีก่อน หมายเหตุ เรแปลว่าแสงสว่างหมายถึงการรับใช้ วาระแห่งการตรัสรู้สำหรับทุกคนในสมัยปัจจุบันดังที่พวกเขามี ที่ทำมาตั้งแต่สมัยก่อนโบราณ นักบวชเออียอยานีแห่งอูยังคงดำเนินต่อไป ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของ Guardian Alliance จี เอ ซึ่งเป็นองค์กรหลัก กองกำลังเฉพาะกิจของสมาคมโลกเสรีระหว่างมิติ